แปดสองศูนย์นะครับชาร์จไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับหลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ของทางร้าน RockleeBike เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเดิมนะครับที่ผ่านการใช้งานมามากกว่าสี่ปีนะครับเนี่ยครับ ก็ตั้งแต่ สองพันสิบหก นะครับก็มีอาการเสื่อมไม่สามารถเก็บไฟได้ตามปกตินะครับก็อันนี้ชาร์จไฟเต็มร้อยนะครับกินกระแสไฟนะครับก็กลับมาใช้งานนะครับได้ตามปกตินะครับถ้าบอร์ดปกตินะครับไม่มีการนำไปชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์แล้วมีการรั่วไหลของ การช็อต ของบอร์ดนะครับก็จะไม่เกิดการรั่วไหลของพลังงานแบตเตอรี่นะครับส่วนการปิดหน้าจอกลับคืนก็จะมีคราบกาวที่เรา อัดกาวให้เต็มที่นะครับเพื่อให้ สามารถกันน้ำได้ตามปกตินะครับให้ดีกว่าเดิมนะครับการทัชสกรีนก็สามารถทัชได้เนี่ยนะครับ ทำงานได้ตามปกติขอบคุณมากครับร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการ